สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจสวีเดนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะมาทำคลิปสอนน้องพอใจทำการบ้านนะคะ จริงๆทำทุกวันค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวแม่ทำคลิปดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะวันนี้การบ้านก็คือเขียนสระในภาษาไทยนะคะ เพื่อนๆก็คือว่า อาทิตย์หนึ่งน้องจะให้เขียนสระ อยู่2วัน แล้วพอหลังจากนั้นก็เขียนกอไก่ถึงฮอลูกฮูกอยู่2วัน แล้วก็เขียนสะกดคำนะคะ แต่วันนี้น้องให้เขียนสระนะคะ เขียน สระอะ เขียนสระอะถึงสระอะไรวันนี้ น้องพอใจเขาขอเขียนถึงแค่สระเอนะคะ วันนี้เขียนถึงแค่สระเอ
เพราะว่า
เพราะว่าก่อนที่จะทำคลิปเขาก็เขียนชื่อเขา เป็นภาษาไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังให้เขียนสระนะคะ นี่คือทุกวันนะคะ พอหลังจากเลิกเรียนมานะคะ น้องก็จะให้ดื่มน้ำพักผ่อนกินนม แล้วก็วันนี้น้องทำยำมะม่วงให้กินนะคะ พอหลังจากกินเสร็จแล้ว น้องพอใจก็มานั่งทำการบ้านนะคะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะคะ อย่างน้อยน้องก็แบบ เหมือนประมาณว่าน้องไม่อยากให้พอใจเขาลืมภาษาไทยไงคะ อย่างน้อยให้รู้ว่าตัวนี้เป็นตัวนี้สะกดได้อ่านออกได้ คือถามว่าเขาพูดเขาฟังเราอ่ะ เขารู้เรื่องอยู่แล้วไงคะ ภาษาแม่ เพราะว่ายังไงน้องก็จะพูดภาษาไทยกับลูกอยู่ตลอดใช่ไหมคะ ว้าว สวยสวยสวยค่ะลูกเก่ง very good
จะเขียนถึงนี้
ค่ะอุ้ยเขียนเลยลูกเขียนเลย
แต่ว่าหนูคิดว่าหนูจะถึงไหนนี้นะ
ค่ะ โอเคค่ะ
คิดว่า
โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือเขียนทุกวัน เขียนเสร็จแล้วน้องถึงจะให้ดูทีวีนะคะ ดูทีวีอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีก็ให้เล่นโทรศัพท์ได้นิดหน่อย แต่ถามว่าป๊าป๊าคือช่วงนี้เขาจะห้ามไม่ค่อยอยากให้เล่นโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ ไม่ให้เล่นนานแล้วมั้งคะ ตั้งแต่ ทำไมถึงไม่ให้เล่นใช่ไหมคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งแอบเอาโทรศัพท์ไปที่โรงเรียนค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นก็เลยทำโทษน่าจะ 3-4 เดือนได้แล้วมั้งคะ ก็คือไม่ให้เล่นโทรศัพท์เลย
หนูเอาไปตั้งแต่ ตอน höst
อ๋อ นานแล้วเหรอลูก
höst
<laughs> แอบเอาไปค่ะ ก็เลยงง แม่จะจับกระเป๋าหวงกระเป๋ามากไม่ให้ดู วันนั้นคิดยังไงไม่รู้ ก็เลยไปจับกระเป๋าลูกดูไปเห็นโทรศัพท์ อุ้ยโมโหขึ้นเลยค่ะ หน้าแดงขึ้นเลยค่ะ โมโหมาก ก็เลยถามว่าแอบเอาไปใช่ไหม ใช่ค่ะ เขาก็ยอมรับอะนะคะ
แต่ว่านี่หนูจะเขียนตรงกลางใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ว่าหนูทำผิด
ใช่เก่งมาก เขียนสวยๆงั้นแหละ
แต่ว่าหนูจะพยายามเขียนให้มันเล็กนิดเดียวเหมือนกับตัวนี้
ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะภาษาไทยน้องก็เป็นคนสอนคณิตศาสตร์น้องก็สอนนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาสวีเดนป้าป้าจะเป็นคนสอนนะคะเพื่อน
แต่ภาษาอังกฤษแม่ก็ได้อยู่นิดนึง
ๆภาษาอังกฤษแม่ก็สอนบ้างนิดนึง แต่ตอนนี้ลูกจะสอนแม่แล้วนะคะ
เราจะกินแล้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องก็ไม่มีอะไรมากค่ะยังไงถ้าชอบน้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องพอใจสวีเดนด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ